เหมือนเดิมครับปิดท้ายด้วยข่าวคุณภาพชีวิตหนึ่งข่าวครับ
จากบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะคะเขาสืบสานวิถีชาวนาไทย ร่วมใจลงแขกเกี่ยวข้าวรายละเอียดไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
การลงแขกเกี่ยวข้าว ถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวนาไทย ที่มีความผูกพันกับธรรมชาติ บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีทรงคุณค่านี้ จึงได้จัดกิจกรรมกัลฟ์สืบสานวิถีชาวนาไทย ร่วมใจลงแขกเกี่ยวข้าว ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรและแปลงนาสาธิต โรงไฟฟ้าหนองแซงจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ค้นคว้า และเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมทางการเกษตร และภายในงานยังมีการนำผลผลิตที่ได้จากการเก็บเกี่ยว มาสาธิตวิธีการแปรรูปเป็นอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่า อาทิ วิธีการทำข้าวจี่ไข่ ข้าวเม่าจากข้าวเหนียวเขี้ยวงู และซีเรียลจากข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นต้น
เริ่มต้นมาตั้งแต่เราสร้างโรงไฟฟ้าหนองแซงนะครับ ระหว่างที่เราเริ่มก่อสร้างเริ่มมีโปรเจกต์โรงไฟฟ้าหนองแซงเราก็เล็งเห็นแล้วล่ะว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ทำเกษตรกรรมเยอะเราก็เลยอยากที่จะอยู่ร่วมกันกับเกษตรกรรมให้มีความยั่งยืนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืนหลังจากนั้นเราก็พัฒนาแปลงนาสาธิตของเรามาตลอด 8 ปีที่ผ่านมา เราก็จะพยายามหาแนวคิดว่าจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น ให้มันเป็นต้นแบบหรือเป็นที่แลกเปลี่ยนความรู้กันได้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นที่มาของพัฒนาการโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะครับ
รู้สึกดีใจนะครับที่บริษัทกัลฟ์นะครับซึ่งได้เข้ามาทำ ประกอบการในพื้นที่เนี่ยได้สืบสานแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของประเพณีของวัฒนธรรมไทยในเรื่องการลงแขกเกี่ยวข้าวสามารถให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ว่าการทำนาเนี่ยไม่ต้องเผาตอซังทำนาแบบโบราณปลูกแล้วก็เกี่ยวแล้วก็นวดแล้วก็ได้ผลผลิตที่ไม่แพ้การทำนาแบบปัจจุบันนะครับและสภาพแวดล้อมก็ดีก็ต้องขอบคุณบริษัทกัลฟ์นะครับที่ได้สร้างศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้เข้ามาเรียนรู้การเกษตรวิถีดั้งเดิมของไทยเราครับ
นอกจากนี้ทางกาฟยังมีแผนพัฒนาเป็นโครงการต้นแบบของเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy เพื่อสร้างวิถีเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน และขยายองค์ความรู้เกษตรกรทั่วทุกภูมิภาคต่อไป
ลากันไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ